ไอ้ยะ อะไรเนี่ย อย่ากวนกันหรอกอย่ากวนกัน แม่จะพาดูลูกเป็ดนี่มาทำอะไรกัน สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้ ทักทายยามเช้านะคะ นี่ก็ได้เวลาอาหาร ของลูกเป็ดแล้วนะคะแล้วก็มี เจอร์ซี่นะคะเจอร์ซี่ เจอร์ซี่นะคะเนี่ย ค่อนข้างจะอิจฉานะคะตัวนี้ เพราะว่า เขาเป็นตัวแรกที่เราเอามาเลี้ยงนะนี่เนี่ย ก็เลยมีตัวใหม่มา ก็เลยไม่อยากให้เราไป แบ่งเอาตีกัน กลัวเราจะแบ่งความรักไปให้ คนอื่นนะเนาะ นี่ ลูกเป็ดตีกันนะทุกคนแหบกัน แน่แน่แน่เห็นไหมสีขาวนะแหบกัน แหบกันนะ เปลี่ยนคู่ละขาว เนี่ย เอาหยุด เอา เก่งแต่เล็กเนาะ แหบชาวบ้านเขานี่ ก็มีทุกรุ่นนะคะเลี้ยงรวมนะคะที่นี่ อ่ะอย่าทำมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว สนใจผมหน่อย สนใจผมหน่อยครับ สนใจผมหน่อยครับ สนใจอยู่ครับลูก โอ้ยลูกหมา อยากให้แม่จับแม่ลูบแม่คลำแม่กอด โอ้ย โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้ก็มาทักทายนะคะ